สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอย ในงวดของวันที่เก้านะคะ เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะก่อนไปรับชมแนวทางน้องแอดก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ ที่แนะนำเข้ามานะคะ บอกว่าให้น้องแอดนะคะ พูดเสียงดังๆหน่อยเนาะก็เดี๋ยวน้องแอดจะปรับปรุงนะคะ พี่ๆเนาะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงนะคะสำหรับแนวทางนะคะของวันที่แปดนะคะ พี่ๆน้องแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เข้าแค่รอบเฉพาะกิจนะคะ วิ่งรูดตัวเด่นน้องแอดนะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะ ไม่ได้หลุดนะคะสองกับสี่แต่น้องแอดให้วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะที่สองไม่ใช่สองนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สี่นะคะสำหรับรอบแรกนะคะ เฉพาะกิจก็สาม สามสี่นะคะพี่ๆเนาะสามสี่นี่ก็มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ มาในตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่นำไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ มาในสายรูดสายวิ่งเข้าไปตั้งแต่รอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่นำสองนะคะ ไปวิ่งไปรูดก็จะเข้าสองศูนย์นะคะพี่ๆแล้วก็มาเข้าเก้าสองนะคะ เสียดายน้องแอดเลือกตัววิ่งรูดผิดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่นำสองไปวิ่งไปรูดแทนสี่น้องแอดยินดีด้วยนะคะ ในตารางน้องแอดนะคะ เข้าคู่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้ดูดูนะคะพี่ๆเนาะเข้าสามตัวนะคะพี่ๆรอบพิเศษในแปดศูนย์สองนะคะเอ่อแปดศูนย์แล้วก็สองนะคะพี่ๆเข้าสามตัวไปนะคะ ในรอบพิเศษแล้วก็ศูนย์ศูนย์โอ้พี่ๆมาได้ยังไงเนาะศูนย์ศูนย์แบ่งตัวอื่นมาหน่อยก็ไม่ได้นะคะสำหรับ รอบนี้ก็เข้ามาบนล่างนะคะรอบพิเศษ แล้วก็มาเข้าสามตัวตรงรอบปกติ ปกติเจ็ดแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดนะคะก็มีนะคะเจ็ดแปดเจ็ดนะคะก็เข้าไปในรอบปกตินะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบไหนบ้างแล้วก็มาเข้ารอบนี้อีกนะคะพี่พี่ วี ไอ พี ก็มา เจ็ดแปดนะคะมาในตัวกลับนะคะก็ ในตารางน้องเอสให้ไปก็ แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เสียงก็แหบแห้งนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะสรุปแล้วตารางน้องแอดเข้าแปดศูนย์สองนะคะแปดศูนย์สองแล้วก็มาเข้าเจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็มาเข้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะก็ในรอบ เอ่อปกติ วี ไอ พี แล้วก็ รอบพิเศษนะคะก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่นำไปเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่เก้ากันต่อก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ในวันนี้น้องแอดให้เด่นที่ เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ น้องแอดยังชอบศูนย์ คิดว่าศูนย์น่าจะยังอยู่นะคะเพราะว่ารอบพิเศษนะคะมาล่างมาบนเลยนะคะพี่ๆ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะท่านใดไม่ชอบศูนย์ก็เอาเจ็ดนะคะไปวิ่งไปรูดแทนได้นะคะ ในวันนี้ก็ขอให้น้องแอดนะคะจับตัววิ่งรูดถูกนะคะขอให้มา ในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะขอให้พี่ๆสมาชิก มีโชคมีลาภกันนะคะขอให้ เงินเข้าบัญชีเด้งๆรัวๆกันนะคะ ในตารางก็จะมี เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ แล้วก็ สาม แปดนะคะพี่ๆในตารางน้องแอด เด่นที่เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะวันนี้ สำหรับฮานอย ตัวที่น้องแอดชอบนะคะในสูตรนี้ คู่แรกนะคะก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่นะคะแล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางที่น้องแอดให้ไป สูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแอดก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ